นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ
ในเช้าวันหนึ่ง ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ ถูกห่มด้วยแสงแดดสีทองอ่อนๆ สายลมอุ่นพัดผ่านยอดหญ้าให้ไหวเหมือนคลื่นทะเล แกะน้อยขนฟูหลายตัวกำลังก้มกินหญ้าอย่างสบายใจ เสียงนกร้องไพเราะทำให้บรรยากาศดูสงบ ราวกับทุกอย่างในโลกกำลังดำเนินไปอย่างเนิบช้าและนุ่มนวล ไม่มีความรีบเร่ง ไม่มีความกังวล มีเพียงความสุขที่เรียบง่าย
ใกล้ๆกันนั้น มีชายหนุ่มคนหนึ่ง คอยดูแลฝูงแกะทุกวัน เขามีรอยยิ้มอ่อนโยน และมักจะนั่งเป่าขลุ่ยไม้ท่ามกลางทุ่งหญ้า เพลงที่เขาเป่าไหลไปกับลมอย่างนุ่มนวลทำให้ทั้งแกะและธรรมชาติรอบตัวดูมีชีวิตชีวา เขาเชื่อว่า หากเราปฏิบัติต่อสัตว์ด้วยความรัก สัตว์ก็จะมอบความไว้วางใจกลับมา
แต่อีกฟากหนึ่งของทุ่งหญ้า ในพุ่มไม้สีเขียวเข้ม มีหมาป่าตัวหนึ่งกำลังมองฝูงแกะอยู่อย่างเงียบๆ หมาป่าไม่ได้ดุร้าย มันมีแววตาอยากรู้อยากเห็นมากกว่า ราวกับกำลังชั่งใจว่าจะเข้าใกล้ดีหรือไม่ มันไม่เคยเห็นฝูงแกะอย่างสงบสุขแบบนี้มาก่อน จึงรู้สึกทั้งสนใจและสับสนเล็กน้อย
วันหนึ่ง คนเลี้ยงแกะรู้สึกอยากเรียกร้องความสนใจ เขาจึงตะโกนว่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว เสียงก้องไปทั่วทุ่ง ทำให้ชาวบ้านรีบวิ่งมาพร้อมเครื่องมือป้องกัน แต่เมื่อมาถึง กลับพบเพียงฝูงแกะกำลังกินหญ้าอย่างปกติ และคนเลี้ยงแกะยิ้มอย่างขำๆ ชาวบ้านรู้สึกตกใจและเหนื่อยไม่น้อย แต่ก็ยังให้อภัย เพราะคิดว่าเขาคงแค่เล่นสนุก
เมื่อรู้ว่าถูกแกล้ง ชาวบ้านต่างเดินกลับด้วยสีหน้าผิดหวังเล็กน้อย บางคนถอนหายใจ บางคนยิ้มจางๆ แล้วส่ายหัว แต่ทุกคนยังคงหวังว่าเขาจะไม่ทำอีก เพราะความเชื่อใจก็เหมือนเชือกเส้นบาง หากดึงแรงเกินไปมันอาจขาดได้
แต่ในวันต่อมา คนเลี้ยงแกะกลับตะโกนขึ้นอีกครั้ง หมาป่า ช่วยด้วย แม้ชาวบ้านจะลังเล แต่ก็ยังรีบมาช่วยอีกครั้ง เมื่อพบว่าเป็นการแกล้งอีกครั้ง ชาวบ้านเริ่มรู้สึกว่า ความไว้วางใจเริ่มสั่นคลอน เพราะเมื่อเราโกหกซ้ำๆ ความจริงก็จะไม่มีน้ำหนักเหลืออยู่อีก
วันหนึ่ง ท้องฟ้าดูเงียบกว่าปกติ หมาป่าก้าวออกมาจากพุ่มไม้จริง ๆ มันไม่ได้วิ่งเข้ามาอย่างดุดัน แต่ก็ทำให้แกะตกใจ และเริ่มวิ่งหนีกระจัดกระจาย
คนเลี้ยงแกะเห็นเหตุการณ์ จึงตะโกนสุดเสียงด้วยความกังวลจริง
เขาตะโกนเรียกชาวบ้านอีกครั้ง ช่วยด้วย ครั้งนี้หมาป่ามาจริง ๆ แต่ครั้งนี้ชาวบ้านได้ยินแล้วมองหน้ากันนิ่ง ๆ ไม่มีใครตอบกลับ เพราะทุกคนคิดว่าเขาอาจกำลังล้อเล่นอีก และความเงียบในตอนนั้นทำให้หัวใจของเขาหนักขึ้นกว่าที่เคย
เมื่อไม่มีใครมาช่วยหมาป่าจึงพาแกะบางส่วนจากฝูงไป คนเลี้ยงแกะนั่งลงบนเนินหญ้าอย่างเงียบงัน หัวใจเต็มไปด้วยความเสียใจ เขาเพิ่งตระหนักว่าความเชื่อใจนั้นมีค่ามากกว่าคำพูดใด ๆ
เวลาผ่านไป คนเลี้ยงแกะได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ เขาเริ่มดูแลฝูงแกะด้วยความรับผิดชอบ และจริงใจมากขึ้น เขาสัญญากับตัวเองว่า จะไม่ใช้คำลวงอีกต่อไป เพราะความไว้วางใจนั้นสร้างขึ้นได้ยาก แต่สูญเสียได้ง่าย และตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านก็เริ่มกลับมาเชื่อใจเขาอีกครั้งอย่างช้าๆ